สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอ้อนะคะ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะมาเรียนในเรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ตัวช่วยในการค้นหาคำศัพท์และความหมาย บางครั้งการทำงานของเรานะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานของเรานั้นเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งในสัปดาห์นี้คุณครูอ้อจะขอยกหยิบยกตัวอย่างนะคะ ของการใช้ซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการค้นหาคำศัพท์มาให้เด็กๆลองนำไปใช้ดูนะคะ เพื่อเด็กๆทำงานนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครู คุณครูสั่งให้ไปค้นหาความหมายนะคะ ก็อาจจะใช้ตัวโปรแกรมนี้นะคะ สามารถค้นหาได้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าตัวโปรแกรมนี้คือโปรแกรมอะไร โปรแกรมที่คุณครูอ้อพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอ ตัวพจนานุกรมนะคะ ฉบับฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปใช้งานได้นะคะ โดยกดเข้าไปที่ directory dictionary นะคะ ขอโทษค่ะ dictionary dot orst dot go dot th นะคะ เด็กๆสามารถเข้าไปใช้งานได้ พิมพ์เข้าไปแล้วก็จะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำคำนะคะมาพิมพ์ค้นหาได้โดยเด็กๆจะเห็นว่าสังเกตช่องตรงนี้นะคะคำศัพท์สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ เช่นเราอยากจะหาความหมายของคำว่า กระสวยนะคะ กระสวยคืออะไร ก็พิมพ์คำว่ากระสวยนะคะ แล้วกดคำว่าค้นหา นะคะ กระสวยนะคะก็คือ อะไร มาดูตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกความหมายให้เราตรงนี้นะคะ คือเครื่องบรรจุด้ายนะคะสำหรับทอผ้าหรือว่าเย็บผ้านั่นเองนะคะ หรือลองอีกคำหนึ่งนะคะ เอาอะไรเอ่ย มหัศจรรย์ นะคะ เขาก็จะมีคำขึ้นต้นมาให้เราได้เลยนะคะ เราไม่ต้องพิมพ์เสร็จก็ได้ ก็คลิกไปเลยแล้วก็ กดค้นหาเหมือนเดิมค่ะ อ่ามหัศจรรย์นะคะก็คือแปลกประหลาดมาก น่าวิศวงมากนะคะ นั่นก็คือความหมายของเขาเป็นไงคะ โปรแกรมนี้นะคะ ซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถที่จะช่วยให้เด็กนั้นทำงานได้นะคะ รวดเร็วขึ้นนะคะ หาคำศัพท์ได้ง่ายมาก ซึ่งในตัวโปรแกรมนะคะ ก็จะมีการค้นหาตามหมวดอักษรนะคะ หมวดอักษรคืออะไรนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูค่ะ เห็นไหมคะ ค้นหาตามหมวดอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย เด็กๆก็สามารถที่จะ ค้นหาตามคำที่เขา มีให้ในหมวดนี้นะคะ เช่นในหมวดรอเรือนั้นมีถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด รายการเลยค่ะ หรือสถิติการค้นหาคำศัพท์นะคะ ก็จะมีการ มีเพื่อนๆเรานะคะเข้าไปใช้งานในแต่ละคำนั้นค้นหาไปกี่คำเขาก็ระบุให้เราดู เว็บตัวนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ เด็กๆสามารถลองเข้าไปได้นะคะใน dictionary นะคะ dot orst dot go dot th นะคะ ลองเข้าไปใช้งานดู ซึ่งในวันนี้นะคะคุณครูอ้อก็จะมีภาระงานให้เด็กๆนั้น ลองใช้โปรแกรมนะคะในการค้นหาความหมาย ซึ่งเด็กๆอาจจะไม่ใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆอาจจะมีโปรแกรมอื่นที่เด็กๆรู้จักก็สามารถค้นหาได้เช่นกันนะคะ โดยเดี๋ยวคุณครูอ้อจะไป ทิ้งคำไว้ใน Google Form นะคะ เด็กๆสามารถไปนำคำนั้นมาหาความหมายแล้วก็พิมพ์ตอบคุณครูอ้อนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกับครูอ้อใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ